ครับผมเอผมเป็นลองทุน่วยการนะครับคุณนวัดครับผมมีเรื่องอจะขอความร่วมมือจากคุณนวัดนะครับครับเนื่องจากตอนนี้สถานการณ์เอภายนอกครับคนไข้รอเข้าโรงพยาบาลเยอะนะครับคุณนวัดก็อยู่จนครบแล้วก็ทางแพทย์ก็ลงความเห็นแล้วว่าคุณนวัดสามารถดูแลเองได้แล้วนะครับก็ขอคุณนวัดนะครับว่า เราจะขอเตียงให้กับคนไข้รา,ายอื่นนะครับแ,แต่ว่าอาการผมยังไม่ดีครับพอส,สมควรครับแพทย์ลงความเห็นแล้วครับว่าว่าว่าคุณสามารถกลับได้ครับคนไข้ที่ออกจากโรงพยาบาลก็ไม่ได้ต้องมีความแข็งแรงครับทีนี้ที่บ้านผมยังติดโควิดทั้งหลังไม่มีใครดูแลครับอยู่ที่นี่หมดเลยครับผมไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ครับ ในแพทย์ขอรับสะคุณผมนิดครับครับได้ครับครับผมไม่ผมไม่สามารถที่จะออกไปใช้ชีวิตได้ครับคุณวัดครับถ้าอย่างนั้นคุณต้องร่วมมือในการเปิดข้องวงจรปิดด้วยนะครับได้ครับครับหมายความว่ายังไงครับคุณต้องปฏิบัติตามอคนไข้ทุกคนที่อยู่ในนี้นะครับเพื่อเราจะได้เออดูอาการนะครับปัญหาคือผมไม่มีใครอยู่บ้านเพราะว่า หนึ่งคนอยู่หนึ่งคนอยู่ที่โมบปนผิดคนรับใช้อยู่ที่บาสามีแค่นี้ครับมีตมาครับแมวอยู่ตามลำพังครับครับคนรับใช้คนเดี๋ยวผมจะถามให้ครับว่าชื่ออะไรแล้วก็อยู่ครบหรือยังครับยังครับเขาแจ้งมาให้กับยี่สิบสามครับนั้นระหว่างนี้คุณนวัดจะต้องร่วมมือในการเปิดกล้องวงจรปิดนะครับ เพื่ออะไรครับเพื่อการดูอาการนะครับคุณบอกว่าอาการคุณยังไม่ดีขึ้นอ่ะก็พยาบาลเข้ามาตลอดเวลาไม่ใช่หรอไม่ได้ตลอดเวลาครับพยาบาลเราจะเข้าเป็นเวลาครับแล้วแต่ครับเห็นกับแล้วแต่แพทย์เห็นสมควรมีปัญหาอะไรหรือเปล่าครับมีปัญหาครับเราต้องการเตียงให้คนไข้หลายอูนครับถ้าคุณแข็งแรงดีผมก็อคุณจะใช้สิทธิ์ว่าไม่มีคนอยู่บ้านไม่ได้ครับเพราะคนทุกคนก็มี ก็มีกระภาวะอย่างนี้นละครับได้ครับได้ครับคือถ้าอย่างนั้นหมายความว่าอย่างไรครับเพราะว่าหมายความว่าเราจะบิชาร์จคุณเพราะคุณอ่าอยู่ครบแล้วแล้วก็แพทย์ลงความเห็นแล้วว่าคุณกลับได้ครับมาถึงกับวันไหนครับพรุ่งนี้ให้วันาเตรียมตัวครับถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวขอรบกวนอ่าทำหนังสือให้ผมหน่อยนะครับ ทำหนังสือแจ้งว่าอะไรครับแจ้งอย่างที่แจ้งผมทางเนี่ยครับผมต้องการเป็นเอกสารครับอ๋อได้ครับเดี๋ยวจะให้ทางแพทย์เซ็นด้วยนะครับครับได้ครับยินดีครับครับครับแล้วคุณนวาก็เปิดกล้องด้วยนะครับเอ่ออย่างั้นสักครู่นะครับเพราะผมกําลังทำความสะอาดตัวเองอยู่ครับครับครับ